สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงในเรื่องของตัวเบรกเกอร์หรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Safety Breaker นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย เบรกเกอร์นะครับหรือ Safety Breaker เนี่ยนิยมต่อเข้าก่อนเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยทั่วไปนะครับเพื่อเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ เน้นยังไงครับก็อย่างเช่นว่าตัดเมื่อไฟฟ้าตัดวงจรนะครับเมื่อมันเกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะครับตัดวงจรเมื่อ กระแสไฟฟ้าเกินไอ้ตัวนี้ก็จะทำงานนะครับตัว Safety Breaker ก็จะทำงานนะครับก็ก่อนตัดไฟก่อนที่วงจรไฟฟ้าเนี่ยมันจะไปสู่เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัดนะครับในกรณีที่ไฟฟ้าลัดวงจรหรือไฟฟ้าเกินนะครับโดยจะเป็นการตัดวงจรแบบ Terminal Trip นะครับนะฮะ โดย Safety Breaker แบบอันนี้เราเรียกว่า 2P1E นะครับที่ขั้ว L ของเบรกเกอร์นะครับขั้ว L นะฮะขั้ว L นะฮะขั้ว N นะครับโครงสร้างภายในของเบรกเกอร์นะครับโครงสร้างภายในของเบรกเกอร์อันนี้ถอดไว้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็น ตัวนี้เนี่ยนะครับที่ขั้วด้านซ้ายด้านบนจะเป็นขั้วไฟฟ้านะครับอันนี้ขั้วไฟฟ้านะครับส่วนที่ขั้วด้านซ้ายล่างด้านซ้ายล่างนะครับด้านซ้ายล่าง นะด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับอันนี้ตัวนี้บังอยู่นะครับด้านซ้ายล่างก็จะเป็นไฟออกนะครับเช่นกันนะครับที่ขั้วด้านบนขวาขั้วด้านบนขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็นขั้วไฟเข้านะครับส่วนขั้วด้านบนซ้าย ส่วนขั้วด้านล่างซ้ายด้านล่างซ้ายก็คือตรงนี้นะครับด้านล่างซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นไฟออกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูมาเดี๋ยวเราจะ มาดูนะครับเมื่อเราเปิด เบรกเกอร์ขึ้นมาดูนะครับตัวนี้นะครับเมื่อเราเปิดฝาออกมาที่ขั้ว L L คือตัวนี้นะครับตัวขั้ว L จะมีขั้วต่อไฟนะครับและมี bimetal นะครับที่ติดตั้งอยู่ก็คือ bimetal ตัวนี้นะครับที่ขั้ว L ตัวนี้นะครับจะมีตัว bimetal ติดตั้งอยู่นะครับอีกปลายด้านหนึ่งจะถูกต่อด้วยสกรูนะครับนี่ปลายด้านหนึ่งก็ถูกต่อด้วยสกรูนะครับตัวนี้นะครับ นะฮะต่อด้วยสกรู กับชุดกลไกอันนี้เราเรียกชุดกลไกนะครับและก้านโยกอันนี้เราเรียกก้านโยกนะครับของเบรกเกอร์นะครับและ ที่ bimetal นะครับ bimetal คือแผ่นอันนี้นะครับเราเรียก bimetal จะเชื่อมต่อด้วยสายทองแดงสายทองแดงคือตัวไหนครับสายทองแดงคือตัวนี้นะครับนี่ นะครับสายทองแดงคือตัวนี้ นะฮะ ต่อสายออกไปยังขั้ว L นะครับไปยังไฟออกนะครับของขั้ว L นะครับเพื่อไปยังไฟออกของเบรกเกอร์นะครับไฟออกของเบรกเกอร์ นะครับอันนี้ ให้ดูนะครับตัวต่อมานะครับส่วนที่เป็นขั้ว N ขั้ว N คือตัวไหนอันนี้คือขั้ว N นะครับขั้ว N นะส่วนที่เป็นขั้ว N ก่อน นะก็จะมีเพียงแค่ขั้วต่อไฟเท่านั้นนะครับขั้ว N จะมีขั้วต่อไฟเท่านั้นนะครับจุดนี้เรียกว่าขั้วต่อไฟนะครับมีไฟปิดวงจรและเปิดวงจร นะฮะ ส่วน อีกจุดหนึ่งนะครับจุดนี้เราเรียกว่า bimetal นะครับจุดนี้เราเรียกว่าจุด bimetal จะติดตั้งไว้ที่ ฝั่งขั้ว L นะครับขั้ว N จะไม่มีนะครับ bimetal จะมีที่ฝั่งขั้ว L นะซึ่ง ปลายด้านหนึ่งจะถูกต่อวงจรเพื่อใช้ปลดกลไกนะครับตัวนี้นะครับเพื่อใช้ปลดกลไกของเบรกเกอร์ L นะครับที่ bimetal ก็จะเชื่อมต่อไปที่สายทองแดงนะครับสายทองแดงตัวนี้นะครับนี่สายทองแดงตัวนี้ นะต่อไปที่สายทองแดงต่อสาย ออกไปที่ด้านไฟออกนะครับอันนี้ด้านไฟออกนะฮะส่วนฝั่ง N ก็จะมีขั้วต่อไฟ อันนี้คือฝั่ง N นะครับก็จะมีขั้วต่อไฟที่มีไว้เพื่อเปิดวงจรและปิดวงจรและ ถูกเชื่อมต่อมายังขั้ว N นะฮะถูกเชื่อมต่อมายังขั้ว N ทางด้านไฟออกนะครับ เพราะฉะนั้น safety breaker แบบนี้ก็จะเห็นว่าแบบ bimetal จะถูกติดตั้งไว้ที่ฝั่ง L นี่ bimetal นะจะถูกติดตั้งไว้ที่ฝั่ง L เท่านั้นส่วนขั้ว N ก็จะไม่ได้ติดตั้งแผ่น bimetal นะฮะมันจะไม่มีนะครับแผ่น bimetal ขั้ว N นะฝั่ง L จะมีนะครับ ในสถานะที่เบรกเกอร์ off อยู่นะครับเบรกเกอร์ off อยู่แบบนี้จะเห็นว่าขั้วต่อ L และ N จะเปิดอยู่ L กับ N เนี่ยจะเปิดอยู่นะครับ และเมื่อเรา นะครับและเมื่อเรา on เบรกเกอร์ขึ้นเรา on เบรกเกอร์ขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับจะเห็นว่าขั้วต่อไฟจะปิดวงจรนะครับขั้วต่อไฟทั้งสองด้านตัวนี้จะปิดวงจรทั้ง L และ N ทำให้ขั้วไฟเข้าและออก นะครับต่อกันนะฮะ เมื่อเกิดความร้อนสะสมมากนะครับเมื่อเกิดความร้อนสะสมมาก ถึงค่าพิกัด bimetal จะโค้งงอ bimetal ตัวนี้นะครับจะโค้งงอและผลักกลไกเบรกเกอร์นะครับขั้วต่อไฟทั้ง L และ N ก็จะปลดวงจรออกเพื่อตัดระบบไฟฟ้าออกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพอ เกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะขั้ว bimetal ตัวนี้นะครับมันจะเกิดการโค้งงอพอโค้งงอเสร็จปุ๊บไอตัวเบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะ ดีดขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อตัดวงจรไม่ให้ไฟเนี่ยไปที่ อุปกรณ์ไฟฟ้าของเราได้นะครับนี่ก็คือกลไกแล้วก็หลักการทำงานแล้วก็ส่วนประกอบของเบรกเกอร์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อเบรกเกอร์มามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราถอดออกมาปุ๊บข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันจะมีอยู่2ฝั่งฝั่ง L กับฝั่ง N นะครับอันนี้ฝั่ง L นี่จะเป็นตัวจ่ายไฟโดยจะมีแผ่น bimetal นะครับเชื่อมต่อกับขดลวดทองแดงเข้ามาส่วนฝั่ง N ตัวนี้นะครับมันจะไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้ก็ มันอาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ผู้ที่สนใจทางด้านไฟฟ้านะครับก็ถ้าหากว่ามี ข้อสงสัยยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับนะฮะเกี่ยวกับเบรกเกอร์นะครับแต่อันนี้คือเห็นเบรกเกอร์พอดีก็เลยถอดออกมาแล้วก็มาเอาความรู้มาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบรับชมกันนะครับส่วนเบรกเกอร์ตัวอื่นนั้น เป็นยังไงเดี๋ยวคอยติดตามข้างหน้า กันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้นี้เท่านี้กันก่อนนะครับสวัสดีครับ